ฟังอีกมุม สมปองไลฟ์สดโต้กลับติ๋มทีวีพูลหลังถูกแฉยับ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หลังจากที่เจ๊ติ๋มทีวีพูลพร้อมด้วยเต้กันตพงศ์ซึ่งเป็นลูกชายได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงประเด็นการประกาศลาออกจากรายการของสมปองนครไทยสงฆ์ที่ล่าสุดได้ออกจากบ้านไปแล้วนั้น โดยได้บอกเล่าสาเหตุต่างๆนั้น ล่าสุดทิดสมปองได้ออกมาไลฟ์สดชวนจิบกาแฟแถลงข่าวเล่าความจริงกับเรื่องที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าเจ๊ติ๋มเขาชวนเข้าไปอยู่ในบ้านหลังจากสึกไม่ได้ไปขอแต่เขาเสนอมาก็ตอบว่าได้เป็นเรื่องของการพูดคุยกันและได้นำเสื้อผ้ามาให้ผมเลือกใส่ผมไม่รู้หรอกว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงจริงๆแล้วสำหรับผมอะไรก็ได้เขาจัดมาให้ผมไม่รู้สำหรับผมผมใส่อะไรก็ได้ขอบคุณสำหรับเรื่องนี้เป็นอะไรที่แล้วแต่เขาหนี้สินพูดมาตลอดผมต้องรับผิดชอบใครเป็นหนี้ผมผมยกให้แต่ผมผมเป็นหนี้ใครผมใช้ให้ทำไมเน้นเรื่องเงินก็เพราะต้องเอาเงินไปใช้หนี้ผมไม่ชอบได้เงินมาเปล่าๆตั้งแต่เป็นพระแล้วอยากทำประโยชน์ให้เขาก่อนเพื่อให้ได้เงินมาเมื่อผมมีหนี้ก้อนใหญ่ผมก็ต้องทำงานใช้หนี้ไม่ให้ใครมาใช้หนี้ให้งวดแรกหนึ่งล้านบาทเดือนละ สองแสนห้าหมื่น บาทสี่เดือนก็หนึ่งล้านผมไม่ได้ใช้เงินก้อนนั้นเขาโอนไปใช้หนี้ให้ผมทราบจากเลขาผมซึ่งผมก็ทำงานเพื่อใช้หนี้ขออนุญาตว่าพี่สาวคนนั้นไม่ได้ใช้หนี้ให้ผมเป็นเงินทำงานแต่ถ้าหากงานไม่พอจ่ายผมเป็นงานงานก็ได้นี่คือจดหมายที่ผมเขียนไปส่วนหนึ่งล้านบาทค่อยๆหักค่าตัวผมผมหวังว่าจะได้ทำงานกับพี่คุณเต้น่ารักส่วนเรื่องคบเพื่อนและคบคนขออนุญาตตัดสินใจเองและจะเลือกคนที่มีน้ำใจและดีกับผมผมชอบทำงานงานคือชีวิตของผมมีงานอะไรผมเต็มที่ผมเต็มที่กับงานผมไม่ได้หิวเงินผมทำกับผมผมจ่ายให้ทีมงานผมตั้งแต่ออกมาผมไม่เคยทิ้งทีมงานผมเรื่องยืมเงินหากผมอยากรวยจริงๆคงไม่บวชพระเพราะไม่ได้เงินอยู่แล้วผมเรียนปริญญาโทสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ไม่รวยเพราะเรารู้สึกว่าสังคมสงเคราะห์เรามาตลอดเราเลยเรียนเรื่องนี้ไม่ทำให้ผมรวยวงการที่อยู่ก็ไม่ได้เอื้อให้ผมรวยผมรับผิดชอบตรงนั้นผมจะไม่อ้างเรื่องไม่มีไม่จ่ายอย่าเห็นผมเป็นคนหิวเงินผมไปไลฟ์ให้ที่วัดหนึ่งผมก็ไม่คิดค่าตัวเขาให้มาแต่เราก็ให้คืนไปด้วยย้ำผมทำงานใช้หนี้หากยังไม่คุ้มกับเงินหนึ่งล้านบาทก็บอกมาว่าจะให้ผมทำงานใช้คืนหรือทยอยใช้คืนให้เรื่องสัญญาที่หลายคนสนใจนั้นผมไม่รู้ว่าได้เซ็นแต่ก็มีเซ็นสี่เดือนล้านตอนแรกทีมงานคิดว่าเดือนละล้านก็เซ็นกันจริงพอซิทคอมออกมาครั้งแรกตื่นหกโมงเช้าทำงานเก้าโมงถึงตีสองผมขอเองว่ามีนักแสดงอีกคนด้วยขอท่านั้นเป็นครั้งหน้าไปไม่งั้นจะถึงตีสี่หรือหกโมงเช้า ทำผมเสียงแหบก็จากงานนั้น แต่เราทำงานให้ใครก็คุ้มค่าเขา เป็นตัวตนผมอย่างเต็มที่ เสียงแหบพลังก็ลดลงเยอะแล้ว มันไม่ใช่ตัวผม ทำงานให้เขาได้ไม่เต็มที่ พี่ชายผมทำงานได้เต็มที่ บางทีก็ช่วยเชียร์ไม่ได้ เพราะผมก็รับอีกตัวเหมือนกัน ก็ทำให้ทำได้ไม่เต็ม อีกรายการผมทำได้ไม่เต็มที่ และคิดว่าอีกคนคล่องกว่า ผมก็เลยอย่างที่ว่า สัญญาเป็นฉบับเก่า ผมได้คุยกับคุณเต้ต่อหน้าก็เปลี่ยนแปลงสัญญา เพราะวันหนึ่งเยอะไป ควรเดือนละครึ่งหรอ ครึ่งเดือนหรืออาทิตย์ละครั้ง คุณเต้ไปคุยกับแม่ต่อ อะไรที่ไม่ใช่ตัวตนผม ผมจะต้องคุย คุณเต้ก็เปลี่ยนให้ผม แต่ยังไม่ได้เซ็น เพราะอยากรอบคอบกว่าครั้งแรกที่เซ็นไป เพราะไปไหนไม่ได้ตลอดเจ็ดวัน เรื่องหน้าช้ำผมไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือทำให้เขาเต็มที่หรือเปล่า และเป็นตัวเราด้วยไหม เรื่องสัญญาก็แชทไลน์โทรคุยกัน ไม่ใช่ปัญหาเรื่องค่าตัวแน่นอน เอาเรื่องงานเป็นหลัก ไม่ได้หิวเงิน แต่เป็นเรื่องเนื้องานเป็นหลัก ความไม่ไหวของผมด้วย จะได้เงินผมต้องทำงาน ไม่มีใครใช้หนี้ให้ผม หากเกินก็คืนให้ คือหากจากการทำงานก็ได้ส่วนที่ว่าคบคนสีเทานั้นผมไม่มีปัญหา ผมไม่สูบบุหรี่เลย ส่วนตู้วายนั้นผมก็แซวในรายการไปแล้ว เป็นน้ำผลไม้ แต่เขาบอกว่าคนชั้นสูงเขาดื่ม เขาจัดมาให้ผมไว้นอนดู ผมไม่ได้ดื่ม ยกเว้นเรื่องงานสังคมที่ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่ ยืนยันผมไม่ยุ่งยาเสพติดอย่างแน่นอน ธุรกิจสีเทาผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว ผมงงเรื่องสีเทาเพราะผมไม่ยุ่งขอให้ลูกเพจนักข่าวรู้ว่าสมปองไม่ยุ่งธุรกิจสีเทา แต่การคบคนผมไม่รู้ เพราะมันไม่ได้เช็ค แต่ต่อไปคงจะต้องเช็คแล้ว เรื่องที่ดินเป็นของพ่อแม่ อยากได้เงินเยอะๆ มีคำพูดของพระอาจารย์ร้อยวันร้อยล้านมีแน่นอน แต่เป็นการพูดกันเล่นๆ ใครตั้งเป้าก็คือแรงผลักดันของคน ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทุกอย่างที่เราอยากได้ต้องใช้เงิน ก็เป็นเรื่องพูดกันขำๆบางประเด็นอยากพูดให้ชัดเจน เพื่อเป็นข่าวได้เลย หากอะไรไม่ใช่ตัวตนเราเราก็ไม่ทำ ตั้งแต่ผมเป็นเณรแล้วว่าจะต้องทำงานด้วยความสุขเท่านั้น และทำงานเกือบทุกวัน และไปเยี่ยมแม่ทุกเดือน ชีวิตหลังจากนี้ก็จะตั้งใจทำงานเต็มที่และเต็มเวลา รวมทั้งเต็มความสามารถ เต็มที่มากกว่าตอนเป็นพระ เพื่อให้ได้งานได้ผล ทุกเรื่องราวมีบทเรียนให้กับผมและทุกคน เป็นอะไรที่เราต้องไตร่ตรอง เราต้องตั้งสติก็แค่เดือนกว่าๆมีเรื่องราวเป็นบทเรียนมากมาย ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้เมตตา รวมถึงพี่สาวท่านนั้นและน้องๆด้วย ผมตั้งใจทำงานเป็นตัวตนของผม มีความสุขในการทำงาน ทำงานเต็มที่ ขอบคุณลูกเพจที่รักผมและเป็นห่วงเป็นใย ทักมาตลอด ผมเป็นสมปองคนเดิม เพิ่มเติมคือตั้งใจทำงาน ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด หรือธุรกิจสีเทา ผมไม่ได้ชิ่งนักข่าว ผมแถลงแล้วและตอบแล้ว ผมยังเคารพผู้ใหญ่ที่มีพระคุณกับผมทุกท่าน ผมยินดีทำงานให้ หากงานนั้นเหมาะกับผม และเป็นตัวตนของผมได้ หากผมพลาดพลั้งอีกก็เตือนได้ หากผมทำดีก็อนุโมทนาผมด้วย ผมจะสร้างความสุขความสบายใจทุกท่าน ผมคนที่ชื่อสมปองนครไทยสงฆ์หวังว่าจะมีคนตักเตือนได้อีก ถ้าทำดีขอให้อนุโมทนาให้ด้วย จริงใจตั้งใจและมอบความสุขใจให้กับทุกท่าน ถ้าอะไรผิดขอโทษจากใจจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม